ง่ายนะคะ
ชามที่11นะฮะเป็นสูตรเต้าหู้ยี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดนะฮะ อร่อยเด็ดขาดมากพริกลงไปแบบนี้นะฮะ
อะไรของคุณคะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดนะฮะเด็ดขาดมาก เลือดข้นๆอยากได้แบบไหนบอกทางร้านได้เลยนะฮะสุดจริงๆชิมน้ำให้ดูก่อน ลุยครับ
ถ้าเป็นชามปกติ 20อันนี้พิเศษ30
โอ้ ใช่นี่ครับหมกเนื้อหมกตับนะฮะ ลุยครับ
โอป้านะคะเป็นคนกินง่ายนะคะ กินง่ายมากๆแล้วก็อิ่มยากมากๆ
กินเร็ว ถูกต้องฮะและที่ร้านนะครับเขาจะมีเนื้อเปื่อยนะฮะนี่มีเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้นถ้าเป็นเครื่องเนื้อมีอยู่4แบบนะครับ
ต้องบอกไหมหรือว่าใส่เขาใส่ให้เลย
บอกเขาว่าอยากได้ก็บอกเขาเลยอยากได้หมกก็บอกหมกลุยฮะ นี่เส้น ต้องดีคือดีมากลุยครับ
นี่คือ
อันนี้คือเอ็นนะฮะเอ็นตุ๋นของทางร้านนะครับนี่สั่งเป็นเกาเหลามาได้นะฮะ ลงพริกไปแบบนี้นะครับนี่
เอ็นล้วนๆ
เอ็นล้วนๆไม่กวนใจนะฮะ แล้วดูดิชา
ที่ร้านของรับประกันของเขาแบบเอ็นไม่มีกลิ่นเลยนะ
และชามนี้20 บาท ลุยครับ
บางคนชอบอะไรดึกดื่ยดึกดื่ยนะ
ดึกดื่มากอร่อยมากนุ่มมาก
ดึกดื่ยปะ ดึกดื่ยเลย
โอ้โห20 บาทให้เยอะมากมา ลุยครับ สุดยอด
หนึ่งร้านที่ชิลมากนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดนะครับนี่เรือบนบกแบบนี้เลยฮะนี่ป้าทำอยู่เลยโอ้โหของทุกอย่างครบพร้อมๆนะฮะ และนี้คือเนื้อกระตับนะฮะเป็นหมกด้วยน่ากินมากออกมีเนื้อเปื่อยด้วย ใส่กระชอนเรียบร้อย มีเคาะลงมานะฮะมีแคบหมูด้วยนะฮะพร้อมเสิร์ฟแล้วครับน่าทานมาก
เตี๋ยวเรือนะคะ
ลุงอู๊ดนะฮะเจ้านี้ชิลมากนี่นะฮะสูตรเต้าหู้ยี้นะครับเราใส่ไปเลยมันทำให้นัวขึ้นนะเพิ่งเคยกินเหมือนกันแต่มันนัวจริงแล้วพริกก็ลงไปครับปรุงแค่นี้อร่อยแน่นอนเป็นหมกเนื้อหมกตับมีเนื้อเปื่อยด้วยเจ้านี้ไม่ธรรมดาชามนี้20 บาทเข้มข้นมาก ชิมน้ำก่อนนะฮะลุยครับ
ตรงหน้านี่คือ6นะคะเดี๋ยวดูว่าจะกินกี่ชามนะคะ
ลุยฮะ น้ำเข้มข้นมาก
ใส่เต้าหู้ยี้รสชาติเป็นไง
เต้าหู้ยี้มันแบบมันเค็มๆนัวๆนี่หมกเนื้อหมกตับครับมาฮะลุยครับ ดีมากจะเขาให้เธอ เดี๋ยว ลุยครับ ลงดู หมก
หมกจริงจังอ่ะ เขาให้เนื้อเยอะอยู่นะต่อชาม
เยอะมาก20 บาทคุ้มมาก มาฮะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุยครับ
ลุยเลยค่ะ จะกินสัก20ชาม
ดูครับมันมาก ครับผมครับ ดีจริงเฮ้ยเต้าหู้ยี้มันดีจริงนะ ใส่แล้วน้ำมันนัวขึ้นเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ นี่ฮะโอ้โหดูความเข้มข้นดูดิเขาให้เครื่องแบบ เนี่ยชามเมื่อกี้นะแบบเยอะมากดูดิตับสดๆเลยลุยฮะ
จริงๆไม่เคยกินน้ำตกเต้าหู้ยี้เลยนะ เดี๋ยวว่าดีจะลองบ้าง
นี่ครับหมูครับ
แคบหมูเขาดูดีอ่ะดูสิ
จริง
บ้าบอ
ลงน้ำนะเปียปะเปียปะเลยได้ยินเสียงไหมมาฮะ
โหชิ้นนี้
ลุยครับ
มันนุ่มเลยนะ กรอบเลย
ฟินมาก ลุยครับมาอีกครับโอเค
เอามาอีกมาอีกสี่จ้า กินไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ
อร่อยมากครับสุดเลย เรื่องกินไว้ใจเราได้มันเด็ดจริงๆ
ไล่เรียงไปนะคะ ว้าบอ
มันอะไรที่นัวมากๆเต้าหู้ยี้มันหอมมาก
เธอให้เขาเติม เต้าหู้ยี้ดีกว่า
จริง
น่าจะหมดแล้วไหม
แล้วพริกก็ดีทุกอย่างดีหมด เฮ้ยสุดมาก
วันนี้โอป้าจะกินเบาๆนะคะ10ชามพอ
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยจริงเป็นเล่นไปไม่น่าเชื่อ
เบาแล้วนะ
แล้วดูดิดูหมกเขาดิ เขาหมกแบบดีมากเลยเห็นปะ เจ๋วมากโอ้โหลุงอู๊ดนี่สุดจริงครับลุยฮะ
มันมีที่นั่งแบบ ห้อยขาด้วยใช่ไหม
เส้น
มี
ดีมากลุยครับ
ที่นั่งริมน้ำด้วยนะคะ
สุดจริง นี่เก็บชามพอแล้วเดี๋ยวไปต่อร้านอื่นอีก อันนี้ของกินอร่อยเยอะ เรื่องอู๊ดนะฮะสูตรเต้าหู้ยีนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนกรุบกรอบมากสุดยอดครับเชียร์ ฟิน